ครับสวัสดีนะครับผมครับวันนี้ รถบ้าน203นะครับก็มีรถมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับผมเป็นรถเข้าใหม่นะครับผมคันนี้นะครับเป็นรถ Toyota Vios นะครับผม ตัว J นะครับ ปี 2012 นะครับผมแท้ๆเลยนะครับก็ จะได้เป็นตัวที่แบบว่าโคมไฟรมดำด้านในแล้วนะครับผมคันนี้นะฮะ แล้วก็ตัวรถนะฮะเป็นตัวปี 2012 นะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผม นะฮะรอบๆเลยก็จะมี ชุดแต่งนะครับได้มาแล้วนะครับผมเป็นชุดแต่งรอบคันเลยมีทั้งสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างนะครับสเกิร์ตหลังสปอยเลอร์หลังนะครับผมมีมาให้ครบเลยนะครับแล้วก็ พร้อมล้อนะครับผม มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ชุดสีก็ประมาณนี้นะครับผม เป็นชุดสีเดิมนะครับผม อาจจะมีริ้วรอยการใช้งานบ้างนะครับ นี่นะครับให้ดูรอบๆมันก่อนเลยนะครับผม นี่ครับเป็นล้อนะครับผม RF11 นะผมน่าจะจำชื่อไม่ผิดนะฮะ นะครับขอบ15นะครับผม เป็นสี บอลสีเงินเหมือนกันแล้วกันเหมือนว่าแต่งเป็นแบบสไตล์คลีนๆนะครับผมดูสะอาดสะอาดนะครับผม เรียบๆนะฮะโอ้แต่ทรงแบบแอบซิ่งนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับผม นี่ครับก็มีกันสาดมาให้พร้อมแล้วนะครับ4ด้านนะครับผม นะครับแล้วก็ตัวด้านข้างก็จะมีสติกเกอร์นี่นะครับสติกเกอร์ของ TRD นะครับมาให้ด้วยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตด้านหลังนะครับมี ขอบคิ้วนะฮะเจาะตะข่ายด้านข้างนะครับสองฝั่งนะครับแล้วก็มีสปอยเลอร์นะครับผม นี่นะครับให้ดูรอบๆนะครับ สวยนะครับผมดูรวมๆแล้วคือชุดแต่งครบแล้วนะฮะลูกค้าซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับผม สวยเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็ให้ดูกันชัดๆนี่นะครับแล้วก็จะมี ตำล้อหลังนะครับนี่ประมาณนี้เป็นเบรกดัมนะครับผม โอเคนะครับเป็นเบรกดัม รอบๆแล้วก็มีเบ้ามือจับมาให้แล้วนะครับแล้วก็มีตรงนี้นะครับ มีรอยเฉี่ยวฟุตบาทมานิดนึงนะครับผมและยังไงเดี๋ยวผมเก็บให้นะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมเก็บงานให้คือแบบไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับผม มีการแบบสเกิร์ตอะไรเงี้ยครับเฉี่ยวฟุตบาทนะครับต้องมีบ้างนะครับ รถใช้งานรถมือสองนะครับผม เดี๋ยวให้ดูด้านล่างนะครับโอเค นี่ด้านล่างก็ยังไม่มีสนิมยังไม่มีอะไรนะฮะดูครับ มีปลายท่อมีเดิมๆโช้คเดิมครับทุกอย่างนะครับ ช่วงล่างยังไม่ดังนะครับผมปกติดีนะครับ โอเคครับเราจะไล่ดูรอบๆไปเลยนะครับผมให้เห็นกันชัดๆนะฮะ โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีริ้วรอยบ้างนะครับตัวชุดสีนะครับ คือจริงๆผมอยากจะเน้นว่าจะขาย2ราคาด้วยนะครับผม ราคาแรกนะครับก็คือ 198,000 บาทนะครับอันนี้ผมจะรวมเก็บงานให้ทุกหมดเลยนะครับผม หรือลูกค้าอยากไปเก็บงานเองนะครับ ก็ราคาก็จะลดไปเลย 10,000 บาทนะครับผมก็จะเหลือเพียง 100,000 นะครับ 80,000 นะครับ 9,000 บาทนะครับผม ประมาณนั้นเลยนะฮะแล้วเอาส่วนลดไปเลยนะครับก็เดี๋ยวไปเก็บงานเองไม่เยอะครับเก็บงานไม่เยอะแน่นอนก็มีแผลตรงฟุตบาทนะครับแล้วก็รอยบุบตรงแก้มหน้านะครับประมาณนั้น เท่านั้นเองนะฮะ แต่ดูรวมๆก็โอเคเลยครับที่จริงไม่ต้องรีบทำก็ได้นะครับถ้าเอาส่วนลดไปนะครับแล้วก็ใช้อย่างนี้ก็ยังสวยอยู่เลยนะครับผม รถไม่เคยติดแก๊สนะครับผม นี่นะฮะ รถไม่เคยติดแก๊สเติมน้ำมันตลอดนะครับ ช่วงล่างดีนะครับผม ไม่เยอะนะครับคันนี้มาอยู่ที่ 140,000ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในกันอีกที นะครับ โอเค นี่นะครับประมาณนี้เลยรอบๆนะฮะ เราก็จะแพนกล้องช้าๆไปนะครับ เพื่อจะให้ดูชัดๆนะฮะ หลังคายังโอเคนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับโครง ประตูนะครับนี่ ภายในยังสวยอยู่เลยนะครับผมถือว่ายังแบบ ตัวเบาะก็เป็นเบาะ หนังสีดำมาแล้วนะครับหุ้มมาแล้วยังไม่มีขาดไม่มีอะไรเลยนะครับสวยมากนะฮะ แล้วก็นี่นะครับผมก็แถมให้ทุกคันอย่างเช่นเคยนะครับผมตัวพรมนะครับพรม 6D นะครับผม เป็นพรมเข้ารูปนะฮะสวยเลยนะฮะ แถมให้ทุกคันนะฮะทุกคนไม่ต้องกลัวได้ทุกคันแน่นอนนะฮะซื้อรถจากผมไปนะครับผม ตัวหลังคาสะอาดครับผมรอยเจิมไม่มีนะครับผมทำความสะอาดให้หมดแล้วนะฮะนี่ครับเบาะหนัง เรียบร้อยเลยนะครับสวยๆเลยแล้วก็นี่ครับจะมีพวกเบลต์พวกหมอนรองมาให้นะครับโอเคเดี๋ยวผมพามาดูตรง เม็ดอาร์คนะครับผม ทุกด้านเลยครับเดี๋ยวเริ่มจากทางด้านฝั่งคนนั่งก่อนนะฮะ นั่งหน้านะฮะโอเคนะสวยๆอยู่เลยนะฮะ ไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับอย่างนี้ถ้าเจออย่างนี้ก็ปลอดภัยแน่นอนนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูประตูหลังนะฮะ โอเคสวยๆอยู่เลยนะฮะ นี่นะครับเบาะหลังก็เช่นกันนะครับไม่มีขาดไม่มีอะไรเลยนะฮะแล้วผมก็จัดพรมให้ทั้งคันเหมือนกันนะฮะพรม 6D นะครับผมเข้ารูปฮะ นี่ให้ดูเป็นอาร์นะครับสวยๆเลย คือเป็นอาร์นี่ถ้ามีการพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับต่อให้ทำยังไงก็กลับมาไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะครับเพราะว่า โรงการลายผลิตนะฮะของ รถทุกคันนะฮะจะใช้หุ่นยนต์ผลิตนะฮะซึ่งแบบถ้า มีการซ่อมมีการอะไรไปแล้วนะครับก็คือจะไม่กลับมาไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะฮะ นี่ก็คือให้คงความเดิมไว้นะฮะ นะฮะให้ดูกันทุกด้านเลยแล้วกันเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะฮะ มาดูฝั่งขวากันบ้างนะครับนี่ ฝั่งขวาก็โอเคเรียบร้อยสวยนะฮะ ไม่มีขาดภายใน ตูมีลายเม็ดอาร์คนะครับ เชิญชมได้เลย คันนี้ก็มีลูกค้ามาดูบ้างแล้วนะครับ <laughs> ดึงเม็ดอาร์คกันบ่อยมากนะครับผม ตรวจเช็คกันทุกคนนะฮะก็ให้เช็คกันเต็มที่ครับผม ดึงเข้าดึงออกกันเช็คให้สบายใจนะครับทุกคนที่เข้ามาดูรถนะฮะ เพื่อความสบายใจนะครับของคนที่จะไปใช้ต่อนะฮะ นี่นะครับฝั่งคนขับครับผม สวยๆครับเบาะยังไม่มีแตกเลยนะครับผมไม่มีแตกไม่มีขาดนะฮะ แล้วก็ให้ดูให้ครบทุกด้านครับ นี่ครับ ครบนะฮะ ขออนุญาตใส่กลับคืนก่อนนะครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยว จะมาดูภายในกันนะครับอย่างชัดๆกันเดี๋ยวผมขอนั่งข้างในก่อนนะครับ โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองสตาร์ทรถกันดูนะครับ ประมาณนี้เลย โอเคครับที่วางแก้วนะครับอยู่ครบยังไม่หักนะฮะ ระบบแอร์
หมุนได้1 วัน
วิทยุใช้ได้ปกตินะครับผม
โดยไม่ต้องรู้สึกผิดมากนักก่อนเดินหน้าทำกิจวัตรอันโดดเด่นได้ต่อไป
คันนี้ผมล้างแอร์มาให้ใหม่แล้วนะครับล้างตู้แอร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็เลยว่าที่ในสักเนี่ย ไม่ไปที่ในสักว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่ที่ไหนเมื่อไหร่นะครับบางทีโคตรยากมันมีความขี้เกียจเกินไปที่จะเขียนถึงแรงบันดาลใจอันเลิศตรงคอนเซ็ปต์ที่สุด
เย็นเฉียบแน่นอนนะครับคันนี้ นี่ครับ ดูรอบๆได้นะฮะ
แต่สิ่งที่
โอเคครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้านะครับฝากระโปรงกันนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะฮะ สักครู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิด กระโปรงแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะฮะ โอเคครับนี่ก็คือภายในห้องเครื่องนะครับผม นี่ครับ เสียงเครื่องเดิมๆนะครับเครื่องยังไม่สั่นนะฮะปกติดีนะฮะ นี่ครับเม็ดเอ้ยไม่ใช่เม็ดนะครับน็อตครับ น็อตยังไม่ขยับโอเคครับมอกอยู่ครบนะครับผม ยังไม่มีถอดมานะฮะ นี่ครับ ให้ดูกันรอบๆ โอเคฮะ คือซื้อไปพร้อมใช้ได้เลยนะครับผม ในกรณีจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมคันนี้นะฮะ ก็ จะดาว 5,000 บาทนะครับผมส่งต่อเดือนประมาณ 4,300 บาทนะครับ ประมาณ 72 งวดนะครับผมโอเคครับมาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังก็จะมีอุปกรณ์ยังครบอยู่นะฮะ นี่ครับตัวเม็ด ตัวน็อตนะครับโอ้โหผมติดคำว่าเม็ดไปแล้วนะครับเนี่ย <laughs> นะฮะน็อตยังอยู่ครบนะฮะนี่ไม่มีซ่อมอะไรนะฮะ เดี๋ยวไปดู ด้านล่างครับก็มีพรมครบนะฮะกระดานไม้อยู่ครบนะครับแผ่นโฟมนะฮะ ล้ออะไหล่นะครับแล้วก็ไม่มีการเจาะถังแก๊สแน่นอนนะครับคันนี้ ไม่เคยติดแก๊สนะครับน้ำมันล้วนมาตลอดนะฮะ โอเคนะครับ ขอบยางนะครับ ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ คันนี้ถือว่าคุ้มมากนะครับถือว่าได้ชุดแต่งด้วยนะฮะ โอเคครับดูรวมๆแล้ว โอเคครับถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวทักเข้ามาได้เลยนะครับผมก็ราคา 198,000 บาทนะครับผมถ้าไม่อยากไม่เก็บงานยังไงนะครับก็ ราคานี้เลยแต่ว่าถ้าอยากเอาไปเก็บงานเองนะครับผมเดี๋ยวลดให้ 10,000 บาทเลยครับผมสนใจทักมาได้เลยนะครับผมเบอร์ 0844799155 นะครับหรือ แอดไลน์มาได้นะครับผมตาม ID ไลน์ด้านล่างนี้เลยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม